ในส่วนที่ สอง การกำหนดความต้องการสารสนเทศทางวิชาการ โดยพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของสารสนเทศที่ต้องการ ว่าควรมีแนวคิดหรือประเด็นที่สำคัญอะไรบ้าง โดยกำหนดเป็นหัวข้อ ในแต่ละหัวข้อประกอบด้วยหัวข้อรองและหัวข้อย่อย เป็นการแตกย่อยแนวคิดหรือประเด็นให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
การกำหนดความต้องการสารสนเทศมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การเลือกเรื่องและการกำหนดหัวข้อที่จะค้นคว้า เป็นการกำหนดเรื่องที่จะทำ โดยมีวิธีการคือ ค้นหาความต้องการของตนเองที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งความสนใจหรือความต้องการนั้นอาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือไม่ได้รับคำตอบเพียงพอ เช่น สนใจเรื่องการทำพอดแคสต์ต้องการนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน จึงต้องศึกษารายละเอียดและวิธีการสร้างพอดแคสต์ รวมถึงข้อมูลอื่นๆ มาประกอบการวางแผนดำเนินการเป็นต้นค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์การเลือกหัวข้อ และขั้นตอนการกำหนดหัวข้อมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หลักเกณฑ์การเลือกหัวข้อปัญหา เลือกจากความสนใจของตนเอง เลือกปัญหาที่ตรงกับความสามารถของตนเอง คำนึงถึงความเหมาะสมในเรื่องของเวลา คำนึงถึงสภาพแวดล้อมในการศึกษาหรือทำวิจัย สอง ขั้นตอนการกำหนดหัวข้อ กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดหัวข้อ มาจากปัญหาที่ต้องการแก้ไขหรือต้องการคำตอบ ทำความเข้าใจกับปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมา ความสำคัญ มีผลต่อชีวิตประจำวันอย่างไร ทำไมจึงต้องการคำตอบ เป็นต้น ค้นหาคำที่เกี่ยวข้องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อหาคำนิยามหรือคำจำกัดความ ค้นหาประเด็นย่อยที่เกี่ยวข้องกับหัวเรื่องนั้นๆ สอง ขยายประเด็นหรือแนวคิดของสารสนเทศที่ต้องการตามหัวข้อที่กำหนด โดยจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลังจากเลือกเรื่องและกำหนดหัวข้อนะคะ ขั้นตอนต่อมาคือการกำหนดประเด็นย่อยหรือแนวคิดย่อยในการศึกษา โดยใช้คำที่แสดงประเด็นหรือเนื้อหาย่อยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำการศึกษา เช่น ความเป็นมา ความหมาย แนวคิด เป้าหมาย หลักการ คุณลักษณะ องค์ประกอบ ประโยชน์ กรณีศึกษา ตัวอย่าง การประยุกต์ใช้ ผลกระทบ แนวโน้ม สถานการณ์ เป็นต้น สาม กำหนดขอบเขตหรือกรอบความต้องการสารสนเทศ โดยนำความรู้ความเข้าใจที่สรุปได้จากประสบการณ์เรียนรู้มาเชื่อมโยงแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดหลักและแนวคิดย่อยอย่างเหมาะสม ซึ่งอาจเขียนอยู่ในรูปแผนที่ความคิดหรือ Mind Map แผนผังความคิดหรือแผนที่ความคิด คือการถ่ายทอดความคิดที่มีอยู่ในสมองลงกระดาษ โดยการใช้ภาพ สี เส้น และการโยงเส้น แทนการจดย่อแบบเดิม จะทำให้เห็นภาพรวม และเปิดโอกาสให้สมองได้เชื่อมโยงข้อมูลหรือความคิดเข้าหากันได้ง่าย เป็นวิธีการแสดงเชื่อมโยงข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งระหว่างความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันวิธีการเขียนแผนผังความคิดหรือแผนที่ความคิด Mind Map หนึ่ง เตรียมกระดาษเปล่าและวางกระดาษในแนวนอน สอง วาดภาพหรือเขียนข้อความของแนวคิดหลักและกลางหน้ากระดาษ สาม เขียนแนวคิดรองโดยใช้คำที่มีลักษณะเป็นคำสั้นๆ จากนั้นลากเส้นเชื่อมโยง ซึ่งแต่ละเส้นจะต้องแตกออกมาจากศูนย์กลาง ในแต่ละเส้นอาจมีคำอธิบายประกอบได้ สี่ แนวคิดย่อย ซึ่งเป็นความคิดที่แตกออกมาจากคำสำคัญของแนวคิดรองจากนั้นลากเส้นเชื่อมโยง ซึ่งแต่ละเส้นจะต้องแตกออกมาจากคำสำคัญ อาจจะเรียกว่ากิ่งย่อย ในแต่ละกิ่งอาจมีคำอธิบายประกอบได้ ห้า สามารถแตกแนวความคิดที่เป็นส่วนประกอบของแต่ละกิ่งออกไปได้เรื่อยๆ หก การเขียนคำ ควรเขียนคำสำคัญหรือคำหลักที่มีความหมายชัดเจน เจ็ด คำวลีสัญลักษณ์หรือรูปภาพที่ต้องการเน้น อาจใช้วิธีการทำให้เด่นโดยใช้สีหรือรูปภาพ สี่ การกำหนดคำสำคัญ เมื่อสามารถกำหนดและแจกแจงแนวความคิดเป็นประเด็นแนวคิดหลัก แนวคิดรอง และแนวคิดย่อยได้แล้ว จึงนำประเด็นแนวคิดนั้นๆ มากำหนดคำสำคัญ เพื่อใช้เป็นคำค้นในการสืบค้นสารสนเทศ สามารถสรุปได้ว่าความต้องการสารสนเทศ เป็นภาวะที่บุคคลตระหนักถึงช่องว่างทางความรู้ หรือเกิดปัญหา ความสงสัย ความสนใจต้องการรู้ แต่ไม่มีสารสนเทศนั้นอยู่ หรือมีแต่ไม่เพียงพอและไม่ตรงกับความต้องการ โดยความต้องการสารสนเทศมีความสำคัญเพื่อการอยู่รอด เพื่อการสร้างความสำเร็จ และเพื่อความสนใจเฉพาะบุคคลหรือเฉพาะกลุ่ม สำหรับการกำหนดความต้องการสารสนเทศ พิจารณาจากวัตถุประสงค์ของเรื่องที่มีความต้องการ ว่าควรประกอบด้วยแนวคิดหรือประเด็นสำคัญอะไรบ้าง โดยกำหนดเป็นหัวข้อ ซึ่งในแต่ละหัวข้อประกอบด้วยหัวข้อรองและหัวข้อย่อย เป็นการแตกย่อยแนวคิดหรือประเด็นให้มีความชัดเจนมากขึ้น ขั้นตอนในการกำหนดความต้องการสารสนเทศมีดังนี้ หนึ่ง การเลือกเรื่องและกำหนดหัวข้อที่จะค้นคว้า สอง ขยายแนวคิดหรือประเด็นของสารสนเทศ สาม กำหนดขอบเขตหรือกรอบความต้องการสารสนเทศ และ สี่ กำหนดคำสำคัญค่ะ